สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่การรับชม Facebook Live ของสถาบันมะเร็งแห่งชาติในขณะนี้ค่ะ เช่นเคยนะคะ เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในช่วงเวลาเดิม สิบเอ็ดโมงตรงของวันพฤหัสบดีค่ะ กับดิฉันอรสุดาบดิผู้นักวิชาการสาธารณสุขจากสถาบันมะเร็งแห่งชาติค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับสถานการณ์และการปรับเปลี่ยนนะคะ ของคลินิกภายในสถาบันมะเร็งแห่งชาติค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่อง รับมืออย่างไรในช่วงสถานการณ์ COVID-19 ของคลินิกเวชศาสตร์ประคับประคอง สถาบันมะเร็งแห่งชาติค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับท่านแล้วค่ะ แพทย์หญิงชุติมาสิมะสาธิตกุลค่ะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ประคับประคองจากสถาบันมะเร็งแห่งชาติค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่องรับมืออย่างไรในช่วงสถานการณ์ COVID-19 ของคลินิกเวชศาสตร์ประคับประคองค่ะอาจารย์ ซึ่งวันนี้นะคะก็มีผู้ที่โทรสอบถามกันเข้ามาผ่านทางโทรศัพท์นะคะ โทรเข้ามาที่สถาบันมะเร็งแห่งชาติ แล้วก็มีผู้ที่ฝากข้อความนะคะ ผ่านเพจ Facebook ของสถาบันมะเร็งแห่งชาติ เกี่ยวกับการปฏิบัติตัวแล้วก็การดูแลผู้ป่วยนะคะ เวชศาสตร์ประคับประคองค่ะ ซึ่งวันนี้ก็มีหลายประเด็นคำถามเลยค่ะอาจารย์ ที่จะมาสอบถามอาจารย์นะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่คำถามแรกเลยนะคะอาจารย์
ได้เลยค่ะ
ค่ะ ในคลินิกเวชศาสตร์ประคับประคองมีการปรับเปลี่ยนการให้บริการให้กับการเข้ากับสถานการณ์ COVID-19 อย่างไรบ้างคะในช่วงนี้
ค่ะ ก็ เอ่อ สำหรับคำถามแรกนะคะ ก่อนอื่นขอขยายความนิดนึงเกี่ยวกับคลินิกของเวชศาสตร์ประคับประคองนะคะ
ค่ะ
คือปกติในการรักษาแบบเวชศาสตร์ประคับประคองจะเป็นการดูแลเพื่อลดความทุกข์ทรมานของคนไข้ เพราะฉะนั้นลักษณะงานของคลินิกเราเนี่ยจะมีหลายคลินิกนะคะ
อืม
เอ่อ ยกตัวอย่างก็จะมีคลินิกระงับปวดนะคะคลินิกที่ดูแลเรื่องแผลและ
ค่ะ
ostomy นะคะคลินิกที่ดูแลเรื่องการพยาบาลเกี่ยวกับการโภชนาการ
อืม ค่ะ
คลินิกการให้คำปรึกษา คลินิกการดูแลต่อเนื่องที่บ้าน คลินิกกายภาพบำบัดเพราะฉะนั้น
อืม
แต่ละคลินิกจริงๆจะมีการความแตกต่างยิบย่อยกันไป แต่จะขออนุญาตพูดในภาพรวมแล้วกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนอื่นเนี่ย อันดับแรกเราคงจะมีการปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมนะคะถ้าใครเข้ามาที่สถาบันเนี่ย
ค่ะ
ช่วงแรกๆสมัยก่อนเราจะเห็นเลยว่าโหคนไข้เราแออัดมากๆพื้นที่เราน้อยนะคะ
อ๋อใช่ค่ะ
ทุกวันนี้เนี่ยเราจะมีการจัดในส่วนของเก้าอี้จะมีความห่างกัน จะมีกากบาทบางตัวนะคะ
อืมค่ะ
ที่ทำให้ทำให้เราทราบว่าอ่ะเราจะต้องต้องเว้นระยะห่างกันนะคะ เอ่อ ในส่วนของการให้บริการนะคะ เอ่อ บางคลินิกเนี่ยคือ เราเรายังจำเป็นที่ต้องมีการพบพูดปะพบปะพูดคุยกับคนไข้อยู่นะคะ แต่ว่าในส่วนของการนัดติดนัดตรวจติดตามอาการเราจะ
อ๋อ ค่ะ
นัดห่างขึ้น โดย ระยะห่างเนี่ยเอ่อเราจะมีการใช้ telemedicine นะคะ โดยการติดต่อใช้วิดีโอคอลในการคุยกับคนไข้เพื่อสามารถประเมินตรวจติดตามได้นะคะ
อืม
และในส่วนของเอ่อคนไข้ที่จำเป็นต้องได้รับการดูแลต่อเนื่อง อย่างเช่นการรับยาหรือการรับอุปกรณ์ต่างๆ
ค่ะ
อย่างเช่นอุปกรณ์ถุงถุงทางหน้าท้องเอ่อถ้าสมมติว่าคนไข้อาการปกติคงที่นะคะ
อ๋อ ค่ะ
เราก็สามารถใช้ telemedicine พูดคุย และเราก็มีการประสานกับทางห้องยาค่ะ
อืม
ในการส่งยาหรือส่งอุปกรณ์ต่างๆทางไปรษณีย์
อ๋อส่งผ่านไปรษณีย์ใช่ไหมคะ
นะคะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของผู้ป่วยในนะคะ ปกติในกลุ่มงานเวชศาสตร์เวชศาสตร์ประคับประคองเนี่ย เราจะมีการให้คำปรึกษาหรือมีการทำสิ่งที่เรียกว่า Family Meeting คือเป็นการคุยแผนการรักษาทั้งในส่วนของแพทย์ของพยาบาลของคนไข้และของญาตินะคะ เพื่อวางแผนการรักษาร่วมกัน ตรงนี้เนี่ยเราอาจจะลดจำนวนบุคคลที่เข้าร่วมนะคะ
อืม ค่ะ
ให้ให้เป็นจำนวนบุคคลที่ไม่ได้มากเกินไป แล้วก็เอ่อจัดทำในห้องที่เรามีการดีไซน์ไว้เฉพาะนะคะเนาะ
อืม
แล้วก็อันนี้อาจจะเป็นข้อที่ทุกที่น่าจะเห็นได้พร้อมกันก็คือเราจะพยายามงดการงดการเยี่ยม
งดการเยี่ยม
เราจะสนับสนุนใช่เราจะสนับสนุนให้
อืมค่ะ
ใช้เอ่อเทคโนโลยีในการโทรศัพท์พูดคุยหรือเป็นการวิดีโอคอลค่ะ
อ๋อ ก็คือโทรหากัน หรือไม่ก็โทรหากันผ่านทางช่องทาง
ใช่
ไลน์ หรือว่า
ใช่ค่ะ
ช่องทาง เมสเซจ เฟซบุ๊ก อะไรอย่างงี้ ช ก็ได้ใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะ ก็ยังเป็นการส่งผ่านความรักความห่วงใยให้กันได้เนาะ
ค่ะ
ถึงแม้ตัวจะห่างกันแต่ใจเรายังใกล้กันค่ะ
ค่ะ เออ ถึงแม้ตัวห่างกันแต่ใจเราก็ยังใกล้กันนะคะ
ค่ะอืม
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะ แล้วก็ในคำถามต่อไปนะคะ ก็คือผู้ป่วยมะเร็งหรือว่าญาติเนี่ยค่ะ ควรมีการปฏิบัติตัวหรือว่าการดูแลตนเองอย่างไรคะ เพื่อที่จะป้องกันการติดเชื้อ
อืม
COVID สิบเก้า นี้ค่ะ
อืมค่ะสำหรับเอ่อข้อแนะนำในปัจจุบันจริงๆไม่ได้มีความแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นคนไข้มะเร็งหรือคนไข้ที่มีโรคประจำตัวทั่วๆไปหรือคนปกติทั่วไปค่ะเรายังสนับสนุนให้มีการเว้นระยะห่างทางสังคมนะคะเนาะก็แล้วก็นอกเหนือไปจากนั้นก็คือการรับประทานอาหารร้อนๆใช้ช้อนใช้ภาชนะของตัวเองและก็เน้นการทำความสะอาดมือของเราบ่อยๆหลีกเลี่ยงการเอ่อเอามาแบบป้ายป้ายตาจับใบหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในส่วนของเอ่อบุคคลทั่วๆไปนะคะทุกคนเราก็จะพยายามแนะนำว่าพยายามหลีกเลี่ยงการไปอยู่ในที่ที่มีคนเยอะๆที่สาธารณะส่วนถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างเช่นบางคนอ่ะเขาอาจจะไม่ได้มีรถส่วนตัวเนาะอย่างต้องแบบใช้ขนส่งสาธารณะอย่างเงี้ยค่ะเราก็แนะนำว่าอ่ะถ้าอย่างงั้นเราควรจะใส่หน้ากากตลอดเวลานะคะกลับถึงบ้านรีบชำระร่างกายให้สะอาดนะคะก็จะเป็น
ค่ะ อืม อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนช่วยในการที่ลดการติดเชื้อได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วในกรณีของผู้ป่วยมะเร็งที่มีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ ญาติผู้ป่วยหรือว่าผู้ที่ เอ่อ ใกล้ชิดนะคะ ควรที่จะปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างคะอาจารย์
คือสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยในประเทศไทยเรายังรับผู้ป่วยทุกคนที่ได้รับการยืนยันว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ค่ะ
รักษาในโรงพยาบาลนะคะ เพื่อเพื่อดูแลอาการอย่างน้อยเบื้องต้นเนี่ยคือต้องต้องดูแลให้มั่นใจก่อนว่าได้ไม่ได้มีอาการรุนแรงอะไรก่อนที่จะย้ายไปพำนักในสถานที่รัฐจัดหาไว้ให้นะคะ เพราะฉะนั้นเอ่อคิดว่าน่าจะคล้ายๆกับการที่เราเหมือนเราส่งคนไข้มานอนโรงพยาบาล
อืม ค่ะ
นะคะเอ่อคล้ายๆกับอันแรกที่เราบอกว่าอ่ะเราตัวตัวอยู่ไกลแต่ใจใกล้กัน เพราะนั้นเรายังสามารถส่งความคิดถึงความรักความห่วงใยไปทางแบบเอ่อทางทางเทคโนโลยีได้
อืม ค่ะ
เราอาจจะไม่ได้สามารถไปแบบป้อนข้าวได้ เราอาจจะไม่ได้สามารถไปกุมมือได้
อืม
แต่ไงก็ตามเนี่ยเราก็ยังเราก็ยังสื่อถึงกันได้นะคะ
ค่ะ ยังสื่อถึงกันได้ค่ะ
ใช่ค่ะ อีกส่วนหนึ่งที่อยากเพิ่มประเด็นนี้คือส่วนใหญ่ในถ้าเราพบผู้ป่วยมะเร็งเป็นโควิด สิบเก้า จริงๆเนี่ย
ค่ะ
ญาติผู้ดูแลใกล้ชิดหมอเชื่อว่าญาติก็น่าจะได้รับการดูแลใกล้ชิดด้วยเช่นกันเนื่องจากว่าเป็นบุคคลที่ก็ต้องก็ต้องเฝ้าระวังเนาะเพราะว่าเพราะว่าได้อยู่ใกล้ชิดเขาอาจจะไม่มีอาการ
อืม ค่ะ อ๋อ
นะคะ
ค่ะ ก็คือเหมือนกับการต้องกักตัวตัวเองไว้อีก สิบสี่วันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์ แล้วในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลินิกเวชศาสตร์ประคับประคองมีการปรับเปลี่ยนการให้บริการของคลินิกอย่างไรบ้างคะ
ค่ะก่อนอื่นคงต้องเกริ่นก่อนนะคะว่าสสถาบันของเราสถาบันมะเร็งแห่งชาติเนาะเป็นสถาบันเฉพาะที่ดูแลคนไข้โรคมะเร็งนะคะเพราะฉะนั้นคนไข้มะเร็งจะมีความพิเศษตรงที่ว่าเอ่อคนไข้มะเร็งเนี่ยต้องการการดูแลที่ค่อนข้างเร่งด่วนเพราะว่าเราก็พบเหมือนกันว่าในหลายๆเคสหลายๆกรณีเนี่ยเอ่อการได้รับการดูแลในช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมจะส่งผลต่อการมีชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นสถาบันมะเร็งแห่งชาติของเราเปิดเต็มสตรีมค่ะยังเปิดให้บริการเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นทุกจุดนะคะไม่ว่าจะเป็นการให้เคมีบำบัดการฉายรังสีการผ่าตัดรวมถึงบริการของกลุ่มงานเวชศาสตร์ประคับประคองด้วยเช่นกันค่ะเคยเปิดห้าวันยังไงเปิดเหมือนเดิมเคยให้บริการไงบริการเหมือนเดิมค่ะ
อืม อืม ค่ะ อืม เปิดเป็นสตรี ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะก็คือเปิดเช่นเดิม เปิดทุกวันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ และในกรณีของผู้ป่วยที่ต้องการเลื่อนนัดหรือว่าต้องการติดต่อกับทางคลินิกเวชศาสตร์ประคับประคอง อาจารย์พอมีช่องทางในการติดต่อให้กับคนไข้ไหมคะ
มีแน่นอนค่ะในการติดต่อกับทางคลินิกนะคะไม่ว่าจะเป็นคลินิกของเวชศาสตร์ประคับประคองหรือคลินิกของผู้ทั่วไปเราก็จะมีสามช่องทางนะคะอันดับแรกก็คงจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะ
ค่ะ
ดูในบัตรผู้ป่วยหรือใบนัดก็ได้ค่ะยังไงมีเบอร์โทรศัพท์ของทางโรงพยาบาลอยู่ละสามารถโทรติดต่อโอเปอเรเตอร์ติดต่อคลินิกที่ต้องการ
อืม
หรือแต่ละคลินิกมักจะมีเบอร์โทรตรงนะคะที่สามารถโทรสายตรงเข้าคลินิกได้เลยไม่ต้องรอโอเปอเรเตอร์ต่อเนาะ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
นะคะ อันดับที่สองนะคะ ปัจจุบันนี้เนี่ยทางผู้อำนวยการของเราก็สนับสนุนให้มีการใช้เทคโนโลยีนะคะแต่ละคลินิกเราจะมี
ค่ะ
ไลน์ นะคะ จะมีมือถือ เพราะฉะนั้นแต่คลินิกจะสร้าง
อืม
ไลน์ ส่วนตัวของแต่ละคลินิกไว้ เราสามารถสแกน
ค่ะ
คิว อาร์ Code ได้จากทางหน้าคลินิกนะคะ และอันดับสามก็เป็นแอปพลิเคชันของเราค่ะ
อืม
เอ็น ซี ไอ Easy นะคะ
อ๋อค่ะ
ในส่วนของเวชศาสตร์ประคับประคองเนี่ย เราอาจจะ low tech นิดนึงนะ จริงๆเราแนะนำวิธีที่ตรงจุดที่สุดคือมักจะเป็นโทรศัพท์ตรง ซึ่งเราจะให้คำแนะนำคนไข้ทุกคนค่ะที่มารับบริการนะคะขอเมมเบอร์
อืม
ขอไลน์กันไว้
<laughs>
แบบว่าไม่ให้พลาดการติดต่อนะคะ นอกจากเลื่อนนัดก็ยังสามารถขอคำปรึกษาเพิ่มเติมได้ในกรณีมีข้อสงสัยนะคะ
อืม
จะมีคนคอยรับโทรศัพท์
ค่ะ
มีคนคอยตอบปัญหาให้ค่ะ
ค่ะ ก็คือมีทั้งหมด สาม ช่องทางใช่ไหมคะ ก็คือทางโทรศัพท์
ค่ะ
ทาง ไลน์ แอด ใช่ไหมคะ แล้วก็ทาง เอ่อ แอปพลิเคชันเอ็น
ใช่ใช่ค่ะ
ซี ไอ Easy นะคะ แต่ก็ที่แน่ๆเลยถ้าอยากจะสอบถามหรือว่าติดต่อโดยตรงก็คือโทรมาทางเบอร์โทรศัพท์ของทางคลินิก
โทร ใช่ค่ะ real time ที่สุด
ค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะ
ค่ะอาจารย์แล้วก็ทิ้งท้ายค่ะ จากที่คำถามข้างต้นที่ที่ได้ถามอาจารย์ไปค่ะ อาจารย์มีข้อเสนอแนะหรือว่าคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับให้ผู้ป่วยในช่วงสถานการณ์ เอ่อ โควิด สิบเก้า ช่วงนี้บ้างคะ
ค่ะ คือคำแนะนำเราก็คงจะยังเน้นย้ำในเรื่องของการเว้นระยะห่างทางสังคมนะคะเนาะ
ค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นการดีที่สุดและเราจะเห็นได้จาก
ค่ะ
เอ่อ เราก็ติดตามสถานการณ์กันทุกวันเนอะ เราจะเห็นได้ว่า
อื ม
เมื่อเราเข้มข้นกับการเว้นระยะห่างเนี่ย ตัวเลขเราดีขึ้นเนาะ ตอนนี้เราก็นั่งลุ้นอยู่ว่าเมื่อไหร่จะเป็นศูนย์นะคะ แต่ตัวเลขใกล้เคียงขึ้นมาทุกทีแล้วค่ะนะ
ค่ะ ก็ยังลุ้นอยู่ทุกวัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะก็คงได้รับความรู้แล้วก็คำตอบนะคะ เกี่ยวกับการรับมืออย่างไรในช่วงสถานการณ์ COVID สิบเก้า นะคะ ของคลินิกเวชศาสตร์ประคับประคองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็คุณหมอได้มาให้คำแนะนำแล้วก็มาให้ความรู้อย่างละเอียดเลยค่ะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ แพทย์หญิงชุติมาสิมาสาธิตกุลค่ะ ที่มาให้คำแนะนำกับเราในวันนี้ค่ะ ให้กับผู้ที่รับชมผ่านทาง Facebook Live สถาบันมะเร็งแห่งชาติในขณะนี้ด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะ เราก็ยังอยู่ในช่วงสถานการณ์ COVID สิบเก้า กันอยู่นะคะ เบาใจได้แต่อย่าเพิ่งวางใจค่ะ หมั่นล้างมือเป็นประจำและถูกวิธีนะคะ สวมใส่แมสยังเป็นนิสัยก่อนที่จะออกจากบ้านนะคะ Social Distancing เว้นระยะห่างจากผู้อื่น หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ หมั่นสังเกตอาการตนเองนะคะ ถ้าพบความผิดปกตินะคะ ให้รีบปรึกษาคุณหมอค่ะ แล้วก็โทรสอบถามกับทางโรงพยาบาลทันทีนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ เราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ